เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดสมาชิกของกลุ่ม Facebook กันเนาะอาจจะขั้นตอนที่เป็นยังไงเดี๋ยวก็ให้พาตามกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google แบบนี้เนาะแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้กันไปเนาะว่า hmmdollar.com เนาะให้พิมพ์ไปเนาะ hmmdollar.com ที่ตรงนี้เนาะ อ่ะและเราพอได้พิมพ์ค้นหาตามไปได้แล้วเราจะได้กันมาในเว็บไซต์หน้าต่างอะไรเป็นอย่างนี้เลยเนาะอ่ะเว็บไซต์ก็ได้มีเราได้ลงชื่อให้ใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครที่ไม่มีสมาชิกก็ให้เราได้มากดสมัครกันไปได้เลยเนาะ แล้วพอได้กดสมัครกันมาแล้วเขาก็จะมีได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านแล้วก็ไปแบบนี้ด้วยเนาะใครนะแล้วก็จะมาตีที่ตรงนี้เนาะคุยเป็นการยืนยันเนาะอ่ะหรือว่าใครน่าจะมีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเขาใช้งานเนาะให้เราได้สามารถที่จะไปกดลงชื่อยังไงที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยเนาะ ก็คุยกันไปไม่ต้องสมัครสมาชิก แล้วพอได้กดลงชื่อยังไงไปแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะก็จะมีหมวดหมู่บริการเป็นฟอร์มเพื่อกับเราได้สามารถที่จะมาทำใจกันได้หรือว่าจะมีเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ตรงเราสามารถจะมาทำการในตรงนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะที่ไม่มียอดเงินหรือจะเติมเงินก็ให้เราได้มากดที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะและก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่เติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงที่กดเข้ามาที่การเติมเงินเนาะหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้แล้วแต่มีช่องทางการเติมเงินให้กับเราได้สามารถที่จะกดเข้าไปกันได้เนาะเพื่อเลือกช่องทางการเติมเงินเนาะเขาได้วิธีช่องทางแบบนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้เนาะจะมีทั้งสแกน QR code TrueMoney Wallet เนาะแล้วจะมีทั้งคริปโตเคอเรนซีนะแล้ว Perfect Money เนาะเราก็สามารถจะเลือกไปได้เลยเนาะสำหรับช่องทางการเติมเงินเนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้เติมเงินไปได้แล้วเนาะหรือว่าเติมเงินไปเสร็จแล้วเนาะในช่องทางที่เราเลือกกันไปเนาะอ่ะแล้วคราวนี้เราก็กดกลับมาที่หน้าต่างเว็บไซต์เราก็ได้เลย แล้วพอเรากดกลับมาแล้วที่หน้าต่างเว็บไซต์เราทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่หรือบริการที่เราต้องการทำการกันได้แล้วเรากดไปได้เลยเราจะหมวดหมู่ อ่ะแล้วพอได้เลือกกันแล้วที่หมวดหมู่หมวดหมู่เราเนาะเมื่อที่เป็นการเพิ่มยอดสมาชิกของกลุ่ม Facebook เราก็เลื่อนหารูปอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็เลือกกันไป พอเลือกไปได้แล้วที่หมวดหมู่คราวนี้เราก็เลือกบริการกันต่อเนาะ ก็เลือกเป็นอันแรกนี้ดูเลยแล้วกันเนาะก็คุยกันไปเนาะแล้วพอเลือกไปได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้ก็เรากดกลับมาเนาะที่กลุ่ม Facebook ของเราเพิ่มการเข้ารอบนี้ แล้วพอได้ลิงก์กลุ่ม Facebook เรากันมาแล้วให้ลิงก์มาวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็เราใส่จำนวนเท่ากันจะเพิ่มไปได้เลยเนาะ อ่ะแต่พอได้ใส่ลิงก์ก็ตรงนั้นแบบนี้เรากดสั่งซื้อได้เลย แล้วพอได้สั่งซื้อไปแล้วค่าสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยนึกว่าได้รับค่าสั่งซื้อคุณแล้วแบบนี้เนาะทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อ แต่เป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้ก็ไปได้เลยหรือว่าใครที่ได้สั่งซื้อไปแล้วอยากจะดูออเดอร์สถานะว่าเป็นยังไงหลังจากการสั่งซื้อเนาะก็เลยได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ แล้วพอได้กดเข้ามากันได้ที่ประวัติการซื้อประวัติการซื้อก็จะมีการแจ้งบอกทั่วเรื่องสถานะรายละเอียดออเดอร์แบบนี้ของเราสามารถจะดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราทำการแบบคู่นี้จะทางเว็บไซต์เขากับมีการแจ้งบอกเรามาด้วยว่าเราดำเนินการเนาะเราก็รอกันไปก่อนเลยจะคู่ไม่ต้องไปใจร้อนเนาะ หรือว่าใครที่จะเข้ามาดูกันแล้วเราก็รอออเดอร์กันอยู่แล้วเราอยากจะดูบริการบริการเสริมเพิ่มเติมหรือว่าสนใจบริการเราอื่นเป็นการเสริมเพิ่มเติมเนาะถ้าเราได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้แล้วที่เขาบริการทั้งหมดเนาะสำหรับใครที่อยากจะรู้หมวดหมู่บริการอะไรเกิดบริการเสริมเพิ่มเติมก็สามารถที่กดคลิกเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะเขาก็ได้มีการแจ้งหมวดหมู่บริการอะไรออเดอร์เราได้สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราได้กลับไปจะคู่ที่จะทางเว็บไซต์เขาก็ ไม่ใช่ผู้ผิดเนาะขอไปให้เราดูแบบนี้เนาะเขาแต่เราก็ดูไม่ได้เลยเนาะหลงเนาะมีการได้ไปดูประวัติอะไรอีกรอบหนึ่งด้วยเนาะขอโทษด้วยเนาะ อ่ะหน้าต่างตรงนี้เขาจะมีการแจ้งบอกยอดเดินสถานะเนาะไม่ จอเดี๋ยวเดินสถานะก็เขาจะมีการแจ้งบอกหมวดหมู่บริการอะไรให้กับเราได้ดูกันแบบนี้เนาะไม่ใช่ยอดเดินสถานะเนาะพูดผิดเนาะไปเผื่ออ่านสถานะตรงนี้เนาะอ่ะ นี่เลยเนาะอ่ะจะมีการดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้แล้วสำหรับใครอยากจะเข้ามาดูบริการเข้าร้านหรือว่าอยากจะเข้ามาดูบริการอะไรบริการเสริมเพิ่มเติมก็สามารถที่จะเข้ามากันได้ในตั้งแต่ส่วนตรงนี้เนาะอาจจะชี้ดูหมวดหมู่บริการอะไรถ้าสนใจก็สามารถที่จะกดชี้ดูกันได้เลยอ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้ที่เข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาดูอะไรกันอยู่แล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้อและอยากจะแจ้งปัญหากับแอดมินเราได้สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าตั๋ว แล้วก็พอได้กดเข้ามาแล้วที่คำว่าตั๋วหน้าตาของตั๋วก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาแจ้งปัญหากับแอดมินได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงเราได้กดสบายที่ตรงนี้เนาะที่คำว่าไอเดียที่คำว่าตั๋วเนาะแล้วก็ให้ได้เพื่อพิมพ์หัวข้อเพื่อว่าในตรงนี้ไปที่เราเกิดปัญหาเนาะเพื่อ ว่าพี่ยังไม่เสร็จแล้วต้องหัวข้อและข้อความที่เราเกิดปัญหาและหลังจากนั้นเราก็กดส่งตั๋วไปทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินได้แบบไปที่เรียบร้อยเลยเนาะอ่ะหรือว่าใครนะที่ได้สั่งซื้อไปแล้วแล้วไม่ได้เกิดปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีเลยอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเนาะสำหรับใครอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาไม่ใช้ในเว็บไซต์เนาะก็แล้วสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าแนะนำเพื่อน แล้วคนได้กดเข้ามากันได้ที่นั้นที่การแนะนำเพื่อนหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆเลยเราไปกดคลิกเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เขาได้เข้ามาในลิงก์เว็บไซต์เพื่อมาทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์เนาะตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนก็ได้แบบง่ายๆแล้วเนาะก็ตามแบบนี้ไปได้เลยสำหรับใครที่จะลองแนะนำเพื่อน อ่ะแล้วเผื่อว่าเราจะพาเสียเวลาไปมากเราก็ลองกลับมาดูที่กลุ่มเฟซบุ๊กของเรากันดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ยอดสมาชิกเพิ่มขึ้นมาหรือยังเนาะ ยังไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ต้องรอกันไปก่อนสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะอ่ะแบบนี้เลยเดี๋ยวเรารอไปก่อนเนาะหรือว่าใครที่ขึ้นในนาทีแล้วก็ดีไปเนาะแต่ว่าในส่วนทางนี้ก็ยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเรารอไปก่อนเนาะ และเพื่อไม่เสียเวลาเราดู เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยกันแล้วกันเนาะ เอาละเมื่อกี้เรากลับมาจากเมื่อกี้แล้วเนาะที่เราเริ่มเดินซื้อไปแหละนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดสมาชิกของกลุ่มเฟซบุ๊กเราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันวันที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็เพิ่งมาจะเสร็จแบบนี้แล้วเนาะหลังขั้นตอนก็ง่ายแบบนี้เองเนาะสำหรับขั้นตอนในการเพิ่มสมาชิกของกลุ่ม Facebook เนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามไปได้แบบง่ายๆเลยเนาะกับการเพิ่มยอดสมาชิกของกลุ่ม Facebook เนาะเดี๋ยวจะไปลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะสำหรับใครที่สนใจก็ให้เข้ามาทำการกันได้เลยเนาะกับเว็บไซต์ hwm.com เนาะหรือว่าใครที่เข้ามาใช้การกันแล้วหรือว่าเข้ามาทำการกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่าสั่งซื้ออะไรไปแล้วเกิดมีปัญหาเนาะเดี๋ยวผู้ที่จะโวยวายกันไปก่อนก็ให้มีแจ้งปัญหากับบินแต่เราได้ส่งกันไปในคลิปเนาะให้ไปแจ้งปัญหากับบินได้ก่อนแล้วจะส่งตั๋วเนาะเผื่อได้ไปแจ้งปัญหากับบินแล้วเขาจะได้เด้งเขาจะได้แก้ปัญหาแก้ไขปัญหากับเราได้นะสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะ ก็ตามนี้กันเลยเดี๋ยวสูตรต่างๆของเว็บไซต์เนาะแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะยอดก็ขึ้นจน10 ปีแล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องฝากเอาไว้ในเพจที่เลยแล้วกันเนาะถ้าพูดอะไรผิดไปในวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้หรือว่าทำอะไรพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะก็พลาดหลายจุดเดี๋ยวก็ต้องขอโทษด้วยเนาะหรือว่าถ้าดูกันไปแล้วจะให้ไปกันได้ถ้าดูถึงจุดถึงตอนนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะ